แปดสามเพิ่งประเดิมเฮา
เอามาพี่น้องกินเขาวอยุทงหน้าทงยุทงยุทาดูเมนูดูเมนูวันนี้
เพิ่นเอาไก่เอาหยังมาปล่อยผุนนี่ค่ะทาสบริวารของเพิ่นน่ะ
เออ กินเขาวครับ พ่อจันยิงด้วยพี่น้อง ปิ้งปลาปาดตัวบักใหญ่นึงโซ่ก่อนโซ่ก่อน <laughs> ปิ้งปลา
อืม
มาไม่เท่า
อืมเดี๋ยว
ใช่ล่ะซิมดูตำบักหุ่งกับตำบักหุ่งพะนะพี่น้องโอ
แต่ที่อยาก้เข้มในจังน้อย
อือหือ
บุรีรัมย์ทางใดก็ได้สาวเอ้ยสาว
มาได้กินเขาวกินเขาวกินจริงๆนะนี่
กินอีหลีบุญแล้ว
มาเด้อหวัดดีปีใหม่
อืมหุ่นมะเขือ
บุญแล้ว
อยู่ทงอยู่ทา บรรยากาศอืม
มื้อนี้ก็ใส่ปุ๋ยผักค่อยเขาเมื่อ
อืมฝาโทษแม่เจ้าตัวได้ล่ะ อาชีพปลา
แม่น่ะ โอ้เอาตัวใดมักแปดสามมาที่บนป่าดิ
อืม
<laughs> ม่วงต่างมุมค่ะ พูดกันคนละเรื่องเดียวกัน
กินตัวใหญ่ๆ
แม่จะตัวใดมาดิห่วยแปดสามมาดิ
เอาไว้ให้
วันนี้พ่อตัวยังไง
อืม
อืมบ่
ตัวที่น้อยไม่จริงใจเขา
อืม
นี่พอได้กินอยู่หรอ
อืม
นี่น้ำตาน้ำมันหยังหุ่น นอนเป่าอยู่เอาเลย
อืม เนี่ยวะล่ะ
ได้ไปจะแซ่บ
แต่ยันกังคาข้อเลย
ฮะ
ระวังกลางแต่กลางคนละ
แต่วันที่สามสิบแม่เขาก็ปืนมือเนี่ยแม่เขาออกจากบ้านเลย
อืม อืม
<laughs> เป็นยังอย่าถาม
วันที่สามสิบเดี๋ยวว่าปีฉลองปีใหม่
อืม แม่น็อกไปวันที่สามสิบเลย มามือนี่ต้องมาเฮ็ดตาม
อืม เอาสวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี นะคะเด้อกินข้าวนำกันกินข้าวแล้วสิพาไปฟังแม่หน่อยเพิ่นว่ามีเลขลับเลขเด็ดมาฝาก เอฟ ซี แฟนช่องเนาะค่ะเนาะเอาไปติดตามนำกันค่ะ อืม
งวดที่ผ่านให้ผ่านมาน่ะ
โอ้หาซี่หนึ่ง
อืม
แต่ผู้จังหวัดรถมาให้แห้งห้องคุณแม่วันนี้มันมาบางนึงหัน
ครับ
มันมา
อืม
ห้าสามแปดเพิ่นก็มาสับกัน
อืม อืม
อ่ะ
อืม ห้าสามแปดมากระดาษมากเยอะ
มันก็เข้าตัวน่ะ
อืม
เขาหันตัว <laughs> เออค่ะ
มันก็เข้าหาแปดตัวน่ะ อู้เลขลับเลขรุดมาแล้วพี่น้องบ้านนี่
เลขลับเลขรุดเนี่ย
เอามาหาแม่หน่อยกับบ่เว้าหาทุกฟังจัก
มันมาห้า สามแปด
อืม
เที่ย
แต่ งวดวันที่ สามสิบ
เพิ่นให้มาหลายงวดแล้วว่าต่อแม่
ค่ะ
เอาพี่น้องเอ้ยมาฟังที่ไปที่มาของเลขลับ
เอา เออมา
เพิ่งเปิดเผยเด้อมื้อนี้
มา
เอาเลขรุดเลขลับผู้ใดมักลับลับ
เด้อ ให้มาหลายงวดแล้ว
เลขรุดค่ะวันนี้ งวดนั่นเนาะมันสิมาบ่า
งวดก่อนนั้นมาห้าสามแปด
ห้าสามแปดมันบางหนึ่งกันดีค่ะ
งวดที่ผ่านมา
อ่า โอ
ค่ะ
เพิ่น้ให้ห้าสามแปด
เออลอง
อืม
ก็แตกห้าแปด
เออบัดนี้
โอ้มันแตกล่าง
งวดนั้นเพิ่นมาหาสี่หนึ่งนะเจี๊ยบเดี๋ยวเด้อ
เออ
งวดก่อนทัดไปอีก
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าให้แม่ทวนดิ
แม่ลงกัน เดือนสิบสองใช่ไหม
เอาเอา
อ่า
หกห้า
เอา ถือจุดนับลงแล้ว
เออ
เออ
พี่น้อง
นี่
เธอจะนับลง
ถือจุดนับลง
เออบัดนี้ มันมาก้อนหนานั่น
ครับ
อืม
ห้าสี่หนึ่ง
อืมมันออกหนึ่งสี่
เออค่ะ
อืม
เอา
ขอโทษค่ะ
เออก็
ก่อนหน้านี้มันเป็นวันที่สิบหกมันมาเก็บ
ค่ะ
สิบหกเดือนสิบสองหกห้า
อืม
ครับผม
ค่อยมาวันที่สามสิบ
เดือนธันวามันออกสามงวดไปได้แม่
ค่ะ ค่ะ
อืม
เนี่ย
ปีที่ผ่านมาน่ะ
ค่ะเนี่ยเนี่ยนะคือคือเขาย้อนความหลังให้เบิ่ง
ครับผม
อืม
โอ้งวดวันที่สิบหกเพิ่นหาหาสี่หนึ่ง
ค่ะ
ก็เข้าอีกแล้ว
มันเข้าตัวเขาสี่หนึ่งคือหนึ่งสี่สี่ละเลขสามตัวมัน
อืม มันเอาหนึ่ง
ครับผม
ออกศูนย์เก้าสามไง
ครับ
อืม
เข้าครับผม
เนี่ย อ่าเนี่ย
อืม
คือเขาเท่าความเดิมนะเลขชุดลับเนี่ย
ครับผม
อืม
ชุดลับ
งวดที่
แต่ว่างวดนี้ชุดลับ
งวดนี้คือวันที่สิบเจ็ดบาทนี่
งวดที่ผ่านมากับหาแปดกับเข้า
เออ
เขามันห้าสามแปดไง
อ่าพระเจ้าแต่ตัดได้อยู่
อืม
ก็ได้เขาจะมา
ได้หัน
อืม
ใส่สามตัวมันก็เป็นหก
อืม
มันสามหางเนาะมา
ครับผม
อืม
ให้ค่ะ
ถือจักแสนกว่าแม่
ว่าเพิ่นถือเป็นแสนพุ่น
โอ้
เฮ้อ
ถือเป็นแสน
ถือเป็นแสนแต่ว่าแม่ก็ได้แสนสาหัส
โอ้
โอ้ก็ย้อนว่ารับนี่ล่ะ
เลขลับ
รุดมากนะพี่น้อง
และ
เออ
และเอามาแบ่งปัน
ผู้ใดมาพ้อก็ต้องฟังไว้ซะก่อน
ค่ะฟัง
เออ
บ่ใช่ว่าสิทุ่มเลยเด้ไผก็ได้
ไว้ ค่ะฟังหูไว้หูค่ะ
อืม
ต้องฟังซะก่อน
ค่ะ
อืม
เอาบาดนี้
คืองวดนี้เนาะเลขลับสุดยอดคือว่า
บาทที่นี่
รับสุดยอดพี่น้อง
ค่ะ
เปิดมาแล้ว
เปิดมาแล้ว
เปิดเผยที่นี่ที่เดียว
ค่ะ
เนาะ
เมืองรูปบัตรพี่น้อง
แตกมาหลายงวดแล้วพี่น้อง
ถือกันเป็นแสน
โดนกันเป็นแสนแสนแอดมินก็เพิ่งรู้ได้นี่พี่น้องเนาะ
เออเพิ่นเพิ่งจะเขียน
ว่า มีเลขลับ
อืม
มาฝากกันโอ้ถือมาหลายงวดแล้วเด้อพี่น้องเด้อที่ไปที่มามีแต่
เพราะว่านี่มันเป็นเลขเก่าของปู่แสนคำทั้งนั้นค่ะ
โอ
อ้ืม
คือเข้าย้อนความเดิมของปู่แสนคำเลยค่ะ
อืม
เลขทุนี้คือคันสิกดขึ้นไปขึ้นไปมาให้เฮงกับสีหู
อืม
มันเป็นเลขเก่าของปู่แสนคำทั้งหมดเลย
ครับผม
อืม
ครับผม โอ้
อืม
เลขลับมีเพิ่นจับให้พร้อมบ่แม่
ค่ะบ่เพิ่นบ่กลับดอกแม่กลับเอง
สามตัวเป็นตัวไหนเพิ่นพอสิจำได้บ่
เพิ่นบ่บอกสามตัวค่ะเพิ่นว่าเจ็ดห้าเจ็ดหกสามศูนย์
เออ
โอ
โอ้้
เจ็ดห้าเจ็ดหก
เพิ่นบอกซ้ำนี่
สามศูนย์
ค่ะ
โอ้เลขลับมาเลยเด้อสามหางสามคู่เด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะเนี่ยเพิ่นมาเพิ่นแต่มาแม่กลับให้ซื้อ
อืม เพียงแต่ไผไผสิกลับบ่กลับ
อ่า
แม่หน่อยเพิ่นเลยเขียนกลับไว้ให้
บ่กลับมันก็ตับแตกค่ะ
<laughs>
โอ้งวดนี้เด้อพี่น้องเด้องวดนี้เด้อพี่น้องเด้อ
งวด
วันที่สิบเจ็ดค่ะ
เลขลับ เลขลับมาแล้วพี่น้องเนาะ
อืม อืม
ให้มาหลายงวดแล้ว
อืม
ถือกันเป็นแสนๆครับ
ค่ะ
เนาะโดนกันเป็นแสนๆเด้อพี่น้องเด้อ
อืมบ่หลายหางเด้อมาให้เนาะ
นั่น นั่นนั่น เอาพี่น้อง
สาม สามหาง
ตาดีได้ ตาไล่ก็ได้คือเก่า
แต่คือเก่าเพราะว่า
อืม
เออ
เอฟซีตาดีดีดีแต่ละคน
ครับผม เอาเลขลับเด้อพี่น้องเด้อเลขลับ
<laughs> อันนี้เป็นเลขลับนะคะ
หลุดมาแล้วครับผม
แมน
เนาะ
อืม
ด่วนเลย
เพิ่งเปิดสร้างช่องกับเพิ่งรู้กันนี่นี่
เพิ่งรู้คือกันบ่แม่หน่อยเพิ่นก็บ่เว้าสู่ฟัง
โอ้
บ่
อ
จักเที่ย
ค่อยเว้าเพราะว่า
ืม
เพราะว่า
เพราะมันเป็นเลขเก่าเดิมๆที่ปู่มาบอกนะกูให้สู้แล้วกูให้สู้แล้วสู้ก็บ่เอา
เออ
อืม
นั่น
กูไปสิไปย้อนความหลังเนื้อเนาะ
โอ
อืม
้
อดีตคืออดีต
พี่น้อง ครับผม
อืม
ไม่ได้เอาเลขอดีตขึ้นมาใช่ป่ะ
อืม
งูขึ้นมาสามแปดแปดสาม
เออ
อืม
เลขอยู่นี่สามแปดแปดสามปังอีหลี
อืม ค่ะ
พระน้องโบลำพูมานั่งอยู่นี่
อ่า
เออ
นั่งอยู่หน้าแม่
เอาที่ไปที่มาบาด
เออ
อืม
นี้เอา
ได้แปดสามอ๋อพระกระ
ที่ไป
อดสวาสะทอติ
ถือตัว
เออ
ค่ะให้เว้านะเถอะ
ขั้นเขียวหลายแล้วให้เว้าสะทอติหือ
<laughs>
พระเพิ่นมาแต่หนองบัวลำพูเพิ่นมานั่งอยู่เถียงหน้าเถียงนี่แหละ
จนมัน ครับผม
เพิ่นก็ได้สามแปดแปดสาม
โอ
มันก็เลย้มาตรงประเด็นกับงวดนี้
โอ้ อืมหรือว่าสิมาเปิด
ครับ อ่า
เปิด
กับเลขลับนี่ติ
ปีปีใหม่นี่แม่
ปีใหม่นี่แต่ว่าเป็นความเก่าตั้งแต่โดนแล้ว
โอ
ครับผม
พ่อส้อจนจำบ่ได้ตั้งแต่ท่านว่าบ่ได้เกิดหรอกไป
โอ
โอ้ยังโดดเติบเลย
้
เพิ่นมาประเดิมอยู่จุดนี้เพิ่นมาแต่หนองบัวลำพูเพิ่นมานั่งอยู่นี่เพิ่นได้แปดสาม
อืม อ่า
อืมเป็นเลข
ว่าสิเอาแปดค่ะเพิ่นก็ถือเพิ่นเอาไก่เอาหยังมาปล่อยน้ำหมู่นี่โอ้
เป็นเลขตัวนี้ อืม
โอ้ ครับผม
ย
อืม
ไก่มาปล่อยเอาหยังมาปล่อยให้เพิ่นอยากได้ขาทาสบริวารคือไก่จังซี่นะ
อืม
อืม
โอ้
เพิ่นเอามาปล่อยเนี่ยเพราะว่ามักที่สุดคือแปดสามเลยเนี่ย
หรือว่าสิกลับขึ้นมาอีกเนาะแม่เนาะเพราะว่ามันห่างหายไปโดน
ค่ะครับ อืม
ครับผม
สำหรับหม้องนี้นะโอ
พอเลขปูแสน
้
อืม
คำบ่เคยหนีเลขเก่า
ครับผม
อืม
เลขที่ออกมาหมดเป็นเลขปูแสนคำทั้งหมดเนี่ย
อ่าอ่า
อืม แล้วก็มาใกล้เคียงกับอ่าแนวทางเลขลับ
ค่ะ
อ่า
เพราะว่าเลขจุดนี้นี่เอ้ายันเรียนหมดมีอยู่สามแปดนี่
อืม อื
อืม
ม
พอมันแต่ว่าเลขเพิ่นงวดนั้นแปดสาม
เคยสร้างประวัติศาสตร์มาแล้วว่าจันเถาะแม่อยู่นี่
โอ้ยสามตัวอีหยังตัวมาคู่ยางแล้ว
อ่า
โอ
ความฝันกับมาเด้อ
สามตัว สามตัวก็เคยแตก
้
เก้าหก
อื
มาแล้ว
หนึ่งกับมา
ครับผม
ม
ห้า
อืม
สี่ศูนย์ห้ากับมายังมาหมดคู่ตัว
ครับผม อันนั้นตรงๆเลย
อืม
ค่ะตรงๆ
อืม
อืม
มันมาตลอดเพราะว่าปูเราบ่เคยนั่นเราบ่เคยตัวนะ
อื
อืม
ม
เพราะว่ากัต่อไปกะมารุ่นต่อไปต่อไปก็สิมีคู่แนว
อืม
พ่อก็เห็นอี
ครับผม
อืม
หยังดอกจานอีหยังเห็นคู่แนวดอกสุพรร
อืม
ซา
อืม
ณิกา
ซากว่าหมู่
อันนี้ก็พ่อ
น้ำกลนหมู่
น้ำก้นหมู
โอ้น้ำก้อนหมู
อืม
คันใจ
เย็น
ใจเย็น
โอ้น้ำก้นหมู
อืมเอาพี่น้องเด้อ
พ่อว่า
ใจเย็นมันก็สิได้ต่อไปมันก็สิเป็นอีหยังหั่นเฮาบ่รู้จักได้เพราะว่า
อืม
น้ำมันบอกตรงๆบ่ได้นะมันต้องขึ้นต้องลงสินะ
อื
อืม
ม เอาอยู่กับวัดวาสนาเนาะ
แม่ก็ยังจับจุดบ่ถูกอยู่แม่ก็ยัง
อ่า ผู้ใดที่
ย่านแสนสาหัสคือกัน
ผู้ใดผู้ใดที่ติดตาม
ครับผม
เห็นบ่อย่างเขาซื้องวดก้อนน่ะ
อยู่ เออ
ครับ
ซื้องวดก้อนน่ะหกเก้าเก้าหกหกนี่หยังสามหก
อืม
เออ
หกนี่หยังมาก
โอ้ เลขลับ
พอดีบาทนี้ มันอวดก่อนมันบ่บ่ออกมาออกงวดนี้
ครับผมออกน้ำกลนที่พ่อ
อืมน้ำก้นแม่นพ่อ
ซ่านะ
เอาเด้อพี่น้องเด้อ
เอาอย่าพลาดเด็ดขาดเลขลับ
อ่าเลขลับหลุดมาสดสดร้อนร้อนๆ
อ่า
ถือมาจนบ่แห้งแล้ว
ค่ะ
เด้อพี่น้องเด้อ
ที่แน่ๆเพิ่นบอกมามีเจ็ดห้าเจ็ดหก
อ่า
กับสามศูนย์
อืม
ครับผม
ที่เหลือซึ่งแม่หน่อยเพิ่นกลับไปให้
กลับไปให้ซื่อๆเนาะ
เป็นตัวเดียวกัน
กับบ่แน่คือกันเด้อพี่น้องเด้
ย่านหลงทางค่ะ
อย่านหลงกลับ
เออ
มื้อนี้
ไว้
แต่มัน
ไผอยากไปต่างประเทศก็ได้เด้อค่ะเด้อ
อ่า เออ
อืม
ลาวพัฒนาเนาะ
ครับ
อืม
อืมกับห้าน้อยบ่น้อยอีหยังน้อยวิอะพี่น้อยหยังมีอยู่บ่
อืม ครับผม
อืมเอารัฐบาลไทยสลากกินแบ่งนี่แหละแม่
ค่ะ ค่ะเอา
อืม
รางวัลใหญ่รออยู่
ค่ะ
เออ
เอาสำหรับเลขลับพี่น้องเด้อ
อ่าเลขลับหลุดมาแล้ว
ให้มาแล้ว
นะคะ
เข้ามาหลายงวดแล้ว
อืม
ค่ะ
เนาะก็ถือว่าบ่หลายหาง
ถ้ารอติดตามว่าจะแตกอีกบ่
เออ
สิแตกเข้าในช่องนะ
อ่ารอ
เข้าในช่องสิ
ฝันมือแรงค่ะ
โอ้
มื้ออื่นเช้าคอมเมนต์เลย
โอ
รอติดตาม้ว่างวดนี้สิแตกอีกบ่
อ่า
ค่ะ
ที่เนี่ยเพิ่นให้แล้วให้เลย
ค่ะ
บ่มีอีก
บ่บ่อีกกันบ่แม่
บ่มีอีกเลย
โอ้พี่น้องเอ้ย
เพิ่นให้มาแต่ตองหมดจังซี่บ่สมมุติว่า
แต่ให้ต้องวดเพราะว่าเมื่อคืนแม่ฝันได้ปลา
อืม
โอ
ปลาอีหลี้จักได้ปลาอีหลีนะปลาเต็มกะละมังเต็มหยังสินะ
อ
อื
แปดืมันต้อง
ม
ม
มา
อืม
โอ้
แต่บ่ฮู้ว่าปลาหยังคือกัน
ครับผม
อืม
เนี่ย ต้องมีแปดไผมักวิ่งก็คือวิ่งแปด
เอาจั่งซั้นล่ะพี่น้องเนาะ อ่า
อืม
อืมเอาจั่งซั้นล่ะพี่น้องพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะเอา ค่ะ
สำหรับเลขลับเลขหลุด
สรุปนะคะพี่น้อง เอฟ ซี สำหรับเลขลับเลขหลุดอ่าแม่นหน่อยเพิ่นได้มาเนาะค่ะเนาะเพิ่งเปิดเผยกับทางช่อง แต่ว่าเพิ่นได้มาหลายงวดแล้วพี่น้อง เอฟ ซี พิจารณาไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะเนาะอันนี้เป็นเลขลับเลขหลุดเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นเลขธูปนะคะอ่าเพิ่นได้มาชุดนี้เจ็ดห้าเจ็ดหกสามศูนย์แต่ว่าที่เขียนตัวกลับนี่แม่หน่อยเพิ่นกลับไปให้เด้อค่ะเด้ออันนี้เป็นสถิติงวดก่อนเนาะค่ะเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณหลายๆสำหรับการติดตามแล้วก็รับชมรับฟังขอบพระคุณแนวทางเด็ดๆ ดีๆ ดัง ๆ เด่นๆ จากแม่หน่อยเนาะค่ะเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ